สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ เรื่องราวภายในพรรคประชาธิปัตย์นะครับไทยโพสต์พาดหัวข่าวบอกว่าประชาธิปัตย์ลุกเป็นไฟชวนกรีดสสงูเห่าดิ้นรนเป็นรัฐบาลแอบไปเจรจาและเขาไม่รับ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายชวนหลีกภัยซึ่งปัจจุบันนี้เป็นสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์และเคยเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์มาก่อนนะครับ นายชวนได้พูดถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีในรายการมุมการเมืองทางไทย PBS นะครับซึ่งในการโหวตนายกเนี่ยปรากฏว่ามีสสของพรรคประชาธิปัตย์16 คนโหวตสวนกับมติพรรค ที่ให้งดออกเสียงโดยการเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยได้เป็นนายกรัฐมนตรี นายชวนบอกว่าอย่างนี้ครับ นายเดชอิศขาวทองซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสงขลา แล้วก็เป็นหนึ่งในกลุ่ม 16 เนี่ย เป็นผู้ประกาศเองว่าผู้ใดฝืนมติพรรคจะให้ลาออกจากพรรค ซึ่งผมก็เชื่อนะครับว่ามีเจตนามุ่งมาที่ผมเพราะว่าไม่เห็นด้วยที่จะให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยร่วมรัฐบาลต่างกับจุดยืนของกลุ่ม 16 ที่ต้องการร่วมรัฐบาล และในการประชุมพรรคก่อนโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ย พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่สสสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม 16 ก็เป็นผู้ชี้แจงกับที่ประชุมเองนะครับว่าพรรคประชาธิปัตย์จะไม่เข้าร่วมรัฐบาล ก่อนที่จะมีมติพรรคให้งดออกเสียง แต่เมื่อถึงวันโหวตเนี่ยกลับมีสสพรรคประชาธิปัตย์ที่โหวตให้กับนายเศรษฐาซึ่ง ผมยอมรับนะครับว่าผมไม่รู้ว่ามีการเจรจากันยังไงเนื่องจากว่าเป็นการใช้สิทธิ์โหวตภายหลังนะครับ ความดิ้นรนอยากจะเป็นรัฐบาลเนี่ยต้องผ่านพรรคก่อนเป็นมติพรรคออกมาไม่ได้เป็นปัญหาอยากร่วมรัฐบาลก็ทำได้ไม่ใช่ไปแอบเจรจากันแล้วเขาไม่รับนะครับ ผมพูดในที่ประชุมพรรคนะครับถามกันตรงๆว่าไม่อายหรอกครับที่ไปเสนอตัวอย่างนั้นเพราะว่านายเศรษฐาเนี่ยเคยประกาศตั้งแต่แรกแล้วนะครับว่าจะไม่เชิญพรรคประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาล แต่ก็ยังไปติดต่อด้วยตนเองไปเจรจากับนายทักษิณชินวัตรด้วยตนเอง ซึ่งความดิ้นรนนี้เนี่ยส่งผลให้ภาพลักษณ์ของพรรคเนี่ยเสียหายนะครับ ผมสอบถามจากนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ซึ่งเป็นรักษาการหัวหน้าพรรคก่อนหน้านี้นายจุรินทร์ก็ยืนยันว่าไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้น ผมเลยเชื่อว่ามีการเจรจาโดยแกนนำกลุ่มไม่กี่คนหรอกครับซึ่งมีความดิ้นรนอยากจะเป็นรัฐมนตรีและก็อยากจะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ